สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ วันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครเว็บ iQIYI นะคะทุกคนเป็นเว็บไซต์นะคะที่เราเนี่ยสามารถดูหนังดูละครนะคะดูซีรีส์เนี่ยได้ในตัวเว็บไซต์เลยนะคะที่สำคัญเนี่ยเขาเนี่ยมีการอัปเดตตลอดเวลานะแล้วก็มีพากย์ไทยให้เราดูนะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะในการดูหนังที่ควรค่าแก่การมีมากๆเลยค่ะโดยในวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครรายเดือนรายปีนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสมัครยังไงนะคะให้เราเนี่ยได้เป็น VIP นะคะกับแอปพลิเคชัน iQIYI นั่นเองค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากที่จะสมัครนะคะเว็บไซต์ของตัว iQIYI นะคะทุกคนในการดูหนังดูละครกันแล้วนะก็สามารถนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์การสมัครเอาไว้ให้แล้วนะคะทั้งในตัว description นะคะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์กดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วเดี๋ยวเราไปโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้าเว็บไซต์ของ iQIYI กันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลย
โอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะเรานะคะจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้าเว็บไซต์ของ iQIYI เลยค่ะโดยในวันนี้นะคะพลอยเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาสมัครนะคะโปรรายเดือนโปรรายปีนะคะว่าจะต้องสมัครยังไงกันนะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะพอเราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะอันดับแรกที่พลอยอยากให้เพื่อนๆทำกันก่อนเลยนะคะนั่นก็คือการสมัครเป็นสมาชิกกับ iQIYI นั่นเองค่ะโดยขั้นตอนนะคะก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ขีด3ขีดด้านบนตัวนี้ได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะกดไปที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้และสมัครตัวนี้นะคะทุกคนนะและเขานะคะก็จะมีให้เราเนี่ยล็อกอินนะคะโดยสามารถทำได้ผ่านหลากหลายช่องทางค่ะโดยในวันนี้นะคะพอจะล็อกอินผ่าน Facebook ไปเลยนะคะเพื่อความง่ายนั่นเองค่ะก็กดล็อกอินผ่าน Facebook ไปได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็กดดำเนินการต่อนะคะด้วยชื่อ Facebook ของเราเลยค่ะทุกคนนี่นะคะเท่านี้นะคะทุกคนพลอยเนี่ยก็จะสมัครเป็นสมาชิกนะคะกับเว็บไซต์ของ iQIYI ได้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะโดยในเว็บไซต์ของเขานะคะเราเนี่ยจะต้องสมัครเป็นสมาชิกนะคะรายเดือนหรือรายปีนะคะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถดูหนังซีรีส์อะไรต่างๆได้ค่ะโดยพลอยนะคะจะพาไปดูวิธีการสมัครกันค่ะทุกคนโดยเขานะคะก็จะมีทั้งโปรรายเดือนนะคะแล้วก็โปรรายปีค่ะโดยราคาเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะโดยเขาเนี่ยจะมีราคาค่ะทุกคนก็คือถ้าเป็นโปรรายเดือนนะคะก็จะเริ่มต้นอยู่ที่49 บาทนะคะทุกคนนะถือว่าราคาดีมากนะคะแล้วก็อันนี้เขาจัดโปรด้วยนะจาก119นะคะเหลือเพียง49 บาทนะคะแล้วก็จะมี VIP แบบมาตรฐานนะคะทุกคนต่ออายุรายไตรมาสนะ199 บาทนะคะ VIP มาตรฐานนะคะต่ออายุแบบรายปีนะคะ 719 บาทนะคะแล้วก็ VIP แบบพรีเมียมนะคะต่ออายุแบบรายปีในราคา 2,000 บาทนั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยเนี่ยจะมาทำการสมัครนะคะแบบรายปีเป็น VIP มาตรฐานแล้วกันนะคะทุกคนนะเราก็เลือกนะคะโปรที่เราต้องการไปได้เลยนะคะอย่างอันนี้เนี่ยพลอยจะต้องการต่ออายุแบบรายปีนะคะก็เลือกไปได้เลยแล้วก็มาเลือกวิธีการชำระเงินค่ะทุกคนโดยวิธีการชำระเงินนะคะมีหลากหลายเลยนะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายผ่าน True Money นะคะและปิดรายเพย์นะคะบัตรเครดิตนะคะผูกแบบ Mastercard Visa อะไรได้ทั้งหมดเลยค่ะซึ่งอันนี้นะคะพลอยก็จะกดเลือกเป็นแบบ True Money ไปนะคะเพื่อความง่ายค่ะทุกคนหลังจากนั้นนะคะใครมีคูปองนะคะกดใส่คูปองกันได้เลยนะแล้วเรานะคะก็กดที่ฉันยอมรับนะคะติ๊กถูกให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กดคำว่าเป็น VIP ค่ะทุกคน หลังจากที่เรากดเป็น VIP แล้วนะคะเขาเนี่ยก็จะเด้งไปในหน้าการชำระเงินค่ะซึ่งเพื่อนๆนะคะก็สามารถกดชำระเงินนะคะได้เลยนะคะตามวิธีที่เราเลือกค่ะอย่างพลอยนะคะเป็น True Money Wallet นะคะเขาก็จะเด้งไปที่แอป True Money ได้เลยนะหลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการกดยืนยันนะคะแล้วก็จ่ายเงินให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ
ก็อย่างที่พลอยบอกไปนะคะใครที่อยากสมัครตัวเว็บไซต์ของ iQIYI กันนะคะอย่าลืมกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะทั้งในตัว description นะคะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์กดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วก็สมัครตามวิธีที่พลอยบอกกันได้เลยค่ะทุกคนก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ในวันนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย